วันนี้เราอยู่กันที่คาวาซากิโมโตอาฮอลิกศูนย์ราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ วันนี้จะมาทดลองขับขี่ Ninja ห้าร้อย
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Ninja ห้าร้อย นะครับ นี่กุญแจแบบใหม่ เท่เลยไม่เหมือนใคร ต้องขอบคุณฝ่ายขายคาวาซากิพระรามห้านะครับสำหรับการ test ride ในวันนี้ หมุนเปิดได้เลยอึสเอ๊ะ ยังไงวะ เออออกแค่นี้ หน้าจอนะครับเหมือน แซด เก้าร้อย แซด เอส หก อาร์ นะ จอใหม่หมดแล้ว หลังๆรถเขาพยายามใช้อะไรเหมือนกันมะ เออ อ่ะ เทสเบาะซ้อน ก็เหมือนกันนะครับ รถ Sport เบาะซ้อนไม่ค่อยสบายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต่างกับ Ninja สี่ร้อย มาก ใกล้เคียงกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ ใกล้เคียงกับคลาสห้าร้อย แล้วกัน ไม่สบายนะ แต่ก็ไม่ถึงกับโน้มมาข้างหน้าเท่า แซด เอ็กซ์ หก แซด เอ็กซ์ หก โอ้โห แม่งโน้มมาเยอะนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ วางสองเท้าได้ครึ่งเท้านะครับ Ninja ห้าร้อย เป็นคลาส Entry ออกมาให้ใช้งานนะครับ มันก็ควรจะขับง่ายอยู่ โอ้ คลัตช์โคตรนิ่ม คลัตช์โคตรนิ่ม ดู นิ้วเดียว นิ้วเดียวดู นิ่มมากนะครับ ชอบมาก ใช้ในเมืองรถติดๆ เลี้ยงคลัตช์สบายแน่นอน ต้องบอกอย่างไม่อวยว่าความรู้สึกคลัตช์นะครับ มันดูถูกๆนะ <laughs> เทียบกับ แซด เอ็กซ์ หก นะครับ เนี่ย ความรู้สึกของคลัตช์นะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนการคลัตช์แต่งได้นะครับ โอ้โห ผิว ผิวมากๆนะครับ ผิวมากๆ บอกเลยว่าขี่ง่ายมากๆ แล้วท่านั่งนะครับ ท่านั่งเนี่ย แทบจะหลังตรงได้นะครับ คุณจะก้มก็ได้ คุณจะหลังตรงก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานทั่วไป นั่งสบายเลยนะครับ มันไม่ใช่รถแข่ง ผมจำได้ว่าถ้านั่งเทียบกับ Ninja สี่ร้อย ผมให้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอ้โหอืดจังเลย <laughs> ไม่ชินไม่ชิน เบรก เฮ้ย ดิสเดี่ยวเบรกอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจึ๊กอยู่นะใครบอกเบรกไม่อยู่แต่นี่นะไอ้ท่อ เท้าเท้าขวาปลายเท้าอ่ะมันติดมันติดท่อนะมันจะรำคาญตรงนี้นิดนึง โอ้พลิกง่ายมากรถเบามาก อืมโอเค อ่ะ ขับ อ่ะถ้าเผื่อใครเคยจับ Ninja สี่ร้อยมาบอกเลยว่าขับใกล้เคียงกับ Ninja สี่ร้อยนะครับแทบไม่แตกต่างเลย ผู้หญิงคนตัวเล็ก ขับง่ายคุมง่ายนะครับรถเบา ใช้งานในเมืองสบายแน่นอนเพราะมันมันนั่งมันนั่งหลังตรงนะครับไม่เมื่อยเลยไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะครับ กระจกก็พับได้เวลาจะมุด ความเร็ว เจ็ดพัน รอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบ ลมโดนนะลมโดนเต็มๆนะครับก้มล่ะ ก้มก็ยังโดนอ่าเหมือนกันต้องแต่งชิลนะครับชิลมันเตี้ยไปมันมันกันลมไม่ได้นะครับ ขยับมาข้างหลังขยับก้นมาข้างหลังแล้วหมอบนะครับเหมือนกันไอ เบาะ เบาะของช่วงตัวของ Ninja สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ ตัวเครื่องอ่าตัวรถเนี่ยมันจะเล็กนะครับ ถ้าคุณสูงหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปคุณอึดอัดแน่นอนนะครับถ้าคุณตัวเล็กคุณจะขี่โอเคคุณง่าย ถ้าคุณจะหมอบอะไรเงี้ยบอกเลยว่าอึดอัดนะครับอย่างเงี้ยอย่างอย่างผมนี่ สไลด์มาข้างหลังนี่คือแบบติดติดกระเป๋านะติดหลังนะครับ เบรกโอเคเฮ้ยเบรกโอเคอยู่ดิสเดี่ยวก็อยู่นะครับ ดิสเดี่ยวก็อยู่ คุณ คนคนด่ากันเยอะเรื่องเรื่องดิสเดี่ยวใช่ไหมมาลองขับดู มาลองขับดูมาลองเบรกดูนะครับ หาว่าอวยไม่อวยผมขับแล้วผมว่าเอ้ยดิสเดี่ยวก็อยู่นะ เนี่ยก็อยู่นะ อ่าอาจอาจจะไม่ดีมากแต่แต่อยู่พอเพียงกับการใช้งานทั่วไปนะครับอ่าดิสเดี่ยวนะอ่าแค่นี้ แต่ถ้าเค้นอ่ะเค้นเกิน ห้าพัน รอบสั่นสั่นถังสั่นเบาะ สั่นทุกอย่าง แฮนด์สั่นเนี่ยสั่นนะเนี่ยเกินเกิน ห้าพัน รอบขึ้นไปสั่นทั้งตัวสั่นนี่ถังน้ำมันสั่นเบาะเบาะสั่นนะสั่นถึงเป้าเนี่ยเนี่ยสั่น แต่พอบิดเกิน เกิน เจ็ดพัน รอบคุณจะไม่รู้สึกแล้วนะครับอ่าประมาณนี้ เออขี่ไป อย่าไปคิดมาก นะครับแต่ เคนรอบสนุกอยู่นะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เอามา เทียบกับคู่แข่งนะครับเทียบกับคู่แข่ง Ninja ห้าร้อย คู่แข่งคือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับคู่ปรับตลอดกาล คันไหนต่างกันยังไง คันนี้เบากว่านะ Ninja ห้าร้อย เบากว่า พลิกรถได้ คล่องตัวกว่าห้าร้อย คล่องตัวกว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย เคนรอบได้เยอะกว่าเคนรอบได้สนุกกว่า เนี่ย แล้วเสียเปรียบอะไรเสียเปรียบ torque นะครับเสียเปรียบ torque ให้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นิดนึงไอ้นั่นหนักกว่า แล้วก็ไอ้นั่นประหยัดรู้สึกไอ้นั่นประหยัดประหยัดกว่าเยอะนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ประหยัดกว่า แล้วก็รถตลาดนะครับ Honda ราคาขายต่ออะไหล่ service ของแต่งจะได้เปรียบกว่าอันนี้ แต่ช่วงล่างช่วงล่างนะผมบอกนะรถคาวาซากินะครับช่วงล่างเนี่ยเดิมๆให้มาเนี่ยรู้สึกว่าขับนุ่มนุ่มสบายนะครับ ใครอยากมา test มา test ได้นะรถมีอยู่นะครับคาวาซากิ ราชพฤกษ์พระรามห้า ไอตัว แซด ห้าร้อยอ่ะเฮ้ยเหมือนกับว่าคลาสเริ่มต้นอ่ะ คลาส entry อ่ะไอพวก naked มันขายไม่ค่อยดีนะ ไอสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะทั้งทั้ง Honda ทั้ง Kawasaki นะครับขายขายไม่ดีเลยนะครับส่วนมากจะเป็น จะเป็นสปอร์ตซะมากกว่านะครับสปอร์ต full fairing ไอพวกไอพวก naked ขายไม่ดีเลย เนี่ย ยังไงเตียน เอาคันนี้ไป แต่งชิลแน่นอนนะครับแต่งชิลอ่ะขยับขยับแต่งก้านคลัตช์แต่งด้วยนะครับมัน มันดูมันดูถูกๆอ่ะเนอะมันดู cheap อ่ะ ส่วนตัวนะก็ใส่ของแต่งได้ แต่งเบาะแน่นอนเบาะเบาะไม่ค่อยสบายนะครับทั้งคนขี่คนซ้อนต้องแต่งเบาะนะครับคนที่มอง Ninja ห้าร้อยนะครับรถใหม่ Ninja สี่ร้อยตอนนี้เลิกผลิตแล้ว Ninja สี่ร้อยโปรโมชั่นเทียบกับ Ninja ห้าร้อยทำยังไงดีแล้วแต่คุณนะครับถ้าไหนๆแล้ว ถ้าซื้อ ถ้าคิดว่าจะใช้ยาวๆยาวๆคืออย่างน้อยสามปีสี่ปีห้าปี ออกรถใหม่ไป แต่ถ้าคิดว่า ขี่เพื่อเก็บชั่วโมง เพื่อวันหนึ่งจะอัพซีซีนะครับ แนะนำ Ninja สี่ร้อยอ่ามือสองเนอะแนะนำสี่ร้อยหรือถ้าเบื่อศูนย์เขามีส่วนลดอยู่ก็ คุยได้นะครับ Ninja สี่ร้อย ห้าร้อยเขาเป็นตัวเริ่มต้นให้คุณเตรียมอัพไป แซด เอ็กซ์ หก อาร์ หรือใครจะข้ามไป แซด เอ็กซ์ สิบ Ninja พันก็ได้นะครับ มันปรับตัวไม่ยากถ้าคุณขี่คุณขี่สี่ห้าร้อยเนี่ยขี่มาสัก ขี่มาสักพักใหญ่นะครับ แล้วคุณไป เรียนเพิ่ม เพิ่ม skill อะไรอย่างนี้ คุณจะไป คุณจะไป super sport มันก็ปรับตัวไม่ยากนะ แต่มันจะมันจะนั่งนั่งไม่สบายเท่านั้นเองแต่ แซด เอ็กซ์ หก แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ แซด เอ็กซ์ หก ก็จบแล้วนะครับสี่สูบ เคสรอบมันๆ เสียงเพราะกว่านะครับสี่สูบคันนี้อ่ะคันนี้เสียงไม่เพราะ คันนี้เสียงไม่เพราะนะไม่อวยเลยคันนี้เสียงไม่เพราะ อ่าแต่ถ้าเบื่อ งบน้อยหรือเป็นคันเริ่มต้นใช้งานในเมือง ไปเลยครับคันนี้ ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะอะไรเพราะคุณไม่จบอยู่แล้วนะครับคุณไม่จบอยู่แล้วคันเล็ก ชอบคันไหน ชอบคันไหนเลือกคันนั้นนะครับระหว่างคันนี้ หรือ ซี บี อาร์ อย่าไปอย่าไปมองเรื่องสเปคมันนะครับมันต่างกันไม่เยอะผมขี่จริงเนี่ย ทั้งเบรกทั้งช่วงล่างไม่รู้สึกอ่ะช่วงล่างรู้สึกว่าดีกว่า นะคาวาซากิช่วงล่างดีกว่า ถูกไหมวะอ่า
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
ถ้าชอบหน้าตา ชอบช่วงล่าง เค้นสนุก หน่อย พลิกรถเบา นะครับ มาคันนี้มันติดใจอันแน่นอนมันมันขัดใจอยู่แล้วนะครับแล้วแต่คุณเลือกเลย แต่อย่างที่เคยบอกนะครับคลาส สี่ร้อย ห้าร้อย พวกนี้มันเป็นคลาส entry คุณไม่จบอยู่แล้วคนซ้อนโอ้โหด่าแน่นอนนะครับเบาะเนี่ย เบาะสี่ร้อย ห้าร้อยอย่าไปอย่าไปคิดมากเลือกคันที่ชอบนะครับ แล้วคุณจะมีความสุขกว่ามันอีกครั้งนะครับขอบคุณ Kawasaki Motoaholic ราชพฤกษ์ สำหรับการ test ride ในวันนี้นะครับเข้ามาลองกันได้นะครับอ่าขอบคุณที่รับชมจนจบครับ